พรุ่งนี้รวยจ้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยจ้า
มะเหมี่ยว ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมองเธอไม่ละสายตาเลยนะมะเหมี่ยว
ก็แง่สิ ไม่มองได้ยังไง ฉันทั้งสวยทั้งหน้าใสขนาดนี้
ลอตลีจ้าลอตลีแม่เหมียวแม่เหมียวกินข้าวยังลูกแม่ซื้อ KFC ของโปรดลูกไว้รอด้วยนะ
ฮะ อย่าบอกนะ ยายขายลอตเตอรี่หน้าดำๆคนนั้น แม่เธอเหรอ
คือ
ฉันก็นึกว่าบ้านเธอจะไฮโซ ที่แท้ก็มีแม่ขายลอตเตอรี่ จนๆหน้าดำๆ
นิวฟังฉันก่อน
ฉันก็หลวมตัวคบเธอเป็นเพื่อนตั้งนานเชอะ
แม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักหนูเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
แม่ขอโทษลูกแม่ลืมตัว
หนูอายเพื่อนที่มีแม่ขายลอตเตอรี่หน้าดำๆ
มะเหมียวลูก
แม่ค้าที่นี่มีครีมอะลิเซ่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่ไงครีมฝ้าอะลิเซ่ เห็นเขาบอกใช้ดีลองซื้อไปให้แม่ใช้ดู แต่เดี๋ยวนะ ต้องซื้อกันแดดด้วยสิอะลิเซ่กันแดด matte แม่ฉันจะต้องสวย ฉันจะได้ไม่อายเพื่อน อ่ะแม่
ครีมอะไรแม่ไม่เคยทาครีมแม่ไม่ใช้หรอก
ก็เพราะแม่ไม่ทาครีมไงถึงได้หน้าดำปิดปีอย่างนี้
แล้วมันทายังไงลูกทาไหนก่อน
ขั้นตอนแรกใช้ซองสีม่วงทาฝ้าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใส ครีมเนื้อเซรั่มเข้มข้น ไม่กัดไม่แสบหน้า
ใช้แล้วพ่อแม่จะหายเหรอ
ใช่และช่วยไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วยนะ พอครีมซึมแล้วก็ทากันแดดตามได้เลย ตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวกเหมาะกับคนที่ตากแดดเยอะๆแบบแม่
แล้วมันจะเหนียวไหมลูก
ไม่เหนียวแน่นอนเนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไวใน 5 วิทาแล้วออกแดดได้เลย
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวยชอบ2ตัว3ตัวได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมร้านแม่ยายมะเหมี่ยวคนเยอะจัง
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวย
ป้า
เอ้าเพื่อนมะเหมียวนี่เอง
ทำไมป้าสวยจัง หน้าใสด้วย ตอนนั้นหน้ายังดำๆอยู่เลย
ก็ป้าใช้อาลิเซ่ไง
แม่หนูขอตังค์หน่อยหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะได้เลยลูกเอาเท่าไหร่ก็เอาอ่ะ 4,000 5,000 หรือจะเอาเท่าไหร่หนูเที่ยวเท่าไหร่พอลูกอ่ะไป
มะเหมี่ยว ทำไมแม่เธอมีเงินเยอะจัง
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าแม่ฉันจนนี่